ค่ะ สวัสดีคนไทยนะคะที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ก็แนะนำตัวนะคะชื่อหญิงนะคะ ปัจจุบันหญิงอายุ 30 ปีค่ะ วันนี้ตัวหญิงเองก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแนะนำให้สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักมากๆเลย อยากดูแลหุ่นตัวเองมากๆเลย แต่ไม่ค่อยมีเวลา หญิงต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ค่ะ ตัวหญิงเองอะค่ะ น้ำหนักตัวนะคะอยู่ที่ 48 กิโลค่ะ แต่หญิงต้องบอกว่าหญิงอะค่ะ เป็นคนหนึ่งที่ทำงานออฟฟิศค่ะ ทำงานประจำนั่งทำงาน แล้วก็กลับบ้านแบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้มีเวลาออกกำลังกายค่ะ แต่หญิงเป็นคนหนึ่งค่ะที่อ้วนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ ZEN Body แล้วก็ได้ทานค่ะ ได้ลองทาน เปิดใจลองทานมาได้ประมาณ 3 เดือนค่ะ หญิงทานอยู่ 2 ตัวค่ะ คือตัวนี้ค่ะ เซนเชฟหรือเซนฟอร์มนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวเซนฟิตค่ะ หญิงต้องบอกว่าตัวเซนเชฟหรือเซนฟอร์มตัวนี้ค่ะ เป็น ชนิด แคปซูลนะคะ มีทั้งหมด 120 แคปซูล เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอยากลดน้ำหนักแบบเร็ว และไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย เพราะตัวนี้ค่ะ จะมีส่วนผสมของ African mango ที่จะช่วยควบคุมน้ำหนักเราได้เป็นอย่างดีค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ คือตัวนี้เลย เซนฟิตเหมาะสำหรับคนที่ระบบเผาผลาญพัง ธรรมดาของสาวออฟฟิศที่ระบบเผาผลาญจะพังอยู่แล้วนะคะ เซนฟิตอะค่ะจะเป็นชนิดแบบผงชงทานนะคะ จะมีทั้งหมด 30 ซองค่ะ สามารถชงทานได้เลยนะคะ หญิงทานอยู่ 2 ตัวนี้ค่ะ เลยทำให้น้ำหนักตัวหญิงจาก 65 กิโลลดเหลือ 48 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าค่ะ กับคนที่เขาส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลย และไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดส่งสินค้านะคะ เพราะว่าเขาอะค่ะมีคลังสินค้ามากกว่า 180 ประเทศ ส่งสินค้าส่งตรงถึงบ้านเราได้เลยค่ะ รอรับสินค้าได้เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ